สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาให้ดูสาเหตุว่า ปั๊มไม่ทำงานเพราะอะไร นี่ครับ อันนี้คือ automatic นะ นี่ครับ เห็นไหม เนี่ย เดินเต็มไปหมดเลย มันคือมดครับ มดเข้าไปอยู่ใน automatic แล้วทำให้ automatic มันช็อต พอช็อตมันก็ไม่ทำงาน นี่ครับ ให้เห็นเนี่ยเดินเต็มไปหมดเลย เมื่อกี้ผมเขี่ยออกตั้งเยอะแล้ว นี่แหละเหตุผลและสาเหตุที่ปั๊มน้ำทำงานผิดปกติ มัน ไม่ยากเลยครับถ้าจะดูเนี่ยมดเต็มไปหมดเลย มันทำรังอยู่ข้างในนี้ด้วย มันเลยทำให้ automatic ไม่ทำงานครับ เวลามันตัดแล้วมันก็จะค้าง นี่ครับ ถ้าบ้านไหนถ้าเป็นแบบนี้ก็สามารถถอดดูครับอาจมีมดหรือว่าแมลงต่างๆที่เข้าไปทำรังข้างใน ลองดูนะครับ ไม่เสียหลายครับ เนี่ยครับมด ดูดิ ยิ่งออกมาเลย เดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ โอ้ในรูนี้ยิ่งเยอะ เนี่ยโอ้โหเต็มดูเลยครับท่านผู้ชม ดูนั่นสิ ดูนั่นสิครับท่านผู้ชม ในรูเนี่ยรูสายไฟเต็มเลย นี่เนี่ยปัญหาหลักเลย ทำให้เราไม่มีน้ำใช้กันนะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ นี่ครับติดแล้วครับเทคนิคง่ายๆนะครับต้องดูที่ automatic มีตัวอะไรเข้าไปทำรังอยู่ครับแค่นี้ก็ใช้ได้นะครับ ใช้งานได้ปกติตามปกติ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้เอาของดีมาฝากครับแค่นี้แหละครับความรู้เล็กๆน้อยๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ